มันชื่อว่า Toshiba นะนี่มันมันจะมีภาพจางๆบางๆอยู่นี่นี่ อยู่ในเครื่องมันเนี่ยเห็นหรือเปล่าไม่รู้นี่มันไม่เห็นนะผ่านกล้อง แต่ตานี่เห็นนะนี่มัวมัวอยู่นี่เนี่ย รุ่นมันก็เป็นแบบนี้เนี่ยรุ่นมัน เราก็จะไปเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี มันแน่ๆเลย แอล อี ดี ไม่มีแสงไฟนะครับนะเพื่อนนะ ไม่มีอะไรน่าดูนะเนี่ยหลอด แอล อี ดี มันขาดนะนี่เนี่ยคิดว่านะเนี่ยนะ นี่ครับข้างในก็เป็นแบบนี้ ในกรณีที่มันหลอด แอล อี ดี ไม่ติด ก็ต้องมาเช็คดูที่ แอล อี ดี นี่แหละครับ บางทีก็ซีบวมบ้างอะไรบ้างอะไรแต่เครื่องนี้มัน มันก็ดูสวยงามนะครับเพื่อนนะ ก็แสดงว่า แอล อี ดี มันก็ต้องขาดไปอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนนะตายแงแก่นะครับเนี่ย <laughs> ก็เป็นแบบนั้นนี่ผมเห็นในส่วนของหม้อแปลงสวิตชิ่งตัวนี้มันน่ารักมากเลยนะครับนะ เฮ็ดตอดปอดอยู่ไหมโอ้จะหักยังนะครับ ก็คงจะต้องแกะดู แอล อี ดี นะครับนะ ไม่ติดมันก็คงจะ แอล อี ดี ขาดนะเพื่อนนะไม่มีอะไรนะครับนะ เออเป็นแบบนั้นนะครับนี่บอร์ดเป็นแบบนี้สวยงามนะครับ สวยงามจริงๆเลยมันสุดยอดมากนะเพื่อนนะ นี่เลย เจ๋วไหมครับเพื่อน ฟังข่าวก็มีแต่โควิดโควิด ลื้อออกหมดเลย น็อตก็เยอะๆนะครับ ไม่ได้การเลยผมเหนื่อยแล้วนะน็อตหลายแห่งอีหลีพี่น้องเอ้ย เพื่อสิจะเปลี่ยน แอล อี ดี ได้น็อตกันหลายอีหลีป่ะ น้ำข่างนี่กือหนึ่งนี่ ก็เช็คไปเช็คมาเช็คมาเช็คไป หลอด แอล อี ดี มันก็ขาดจริงๆด้วย เช็คแล้วเรียบร้อยอะไรแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ ใครส่งอะไรมาวะเนี่ย โอ้ เนี่ย มันก็ขาดนะเนี่ยเนี่ย ปกติแล้วถ้าเราจะเปลี่ยนทีละหลอดนี่มันก็หมายความว่ามันขาดมันต้องไม่ขาดขนาดนี้มันไม่เยอะขนาดนี้ อย่างเช่นว่าแถวหนึ่งนี่ขาดไปหลอดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยพอพอเปลี่ยนได้อยู่ แต่นี่แน่ไหมนี่ก็ขาดนี่ก็ขาดสองหลอดสามหลอดสี่หลอดห้าหลอดหมดแล้วเส้นนี้เนี่ยเห็นไหม ไอ้เส้นต่อมา แถวเนี้ย นี่ก็ขาดนี่ก็ขาดนี่ก็ขาด เหลืออยู่กี่หลอดเนี่ยเหลืออยู่สองสามหลอดนี่ก็ไม่ได้การ ถ้ามันขาดขนาดนี้แล้วมันก็หมายถึงอะไรหมายถึงอายุของ แอล อี ดี พวกนี้ถ้าเราเปลี่ยนไปเอาสมมุติว่ามันขาดหลอดเดียวอย่างนี้นะมันไม่ขาดหลอดนี้ อ่าหรือหรือว่าทั้งชุดทั้งแถวเนี่ยมันมันขาด ทั้งสามเส้นเนี่ยอ่าสมมุติว่ามันทั้งสามเส้นเนี่ยมันขาดไปสองหลอดอย่างนี้ไอ้เปลี่ยนหลอดหนึ่งได้ แต่ว่ามันขาดเยอะขนาดนี้หมายความว่าอายุของหลอด แอล อี ดี มันหมดแล้วมันเถ่าแล้วมันเถ่าแล้ว แล้วก็สมควรที่จะเปลี่ยน อืม นะดูดูสังเกต มันเป็นแบบนี้นะ เนี่ย แล้วทีนี้มันก็เป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้มันต้องทนแน่ๆเลยดูนะครับเพื่อน ผมว่านะผมผมคิดเอานะเพื่อนนะก็ใส่มาหลายอันแล้วล่ะแบบเนี้ยแต่ยังไม่มีโอกาสได้เล่าให้ฟังถึงจุดเนี้ย เนี่ยสังเกต เฮ้ย มันเป็นมีเนียมเว้ย เห็นไหมครับเป็นอลูมิเนียมนะนี่นะอลูมิเนียมอลูมิเนียมอลูมิเนียม ซึ่งตัวนี้มันเป็นแผ่นวงจรแผ่นปริ้นนะ การระบายความร้อนมันมันต้องไม่สู้กับอลูมิเนียมนี่แน่ๆเลยตัวนี้มันต้องสุดยอดแน่ๆเลยเนี่ยเห็นไหม เหมือนกันเลยเห็นไหม เหมือนกันเลย เท่ากันเลยมันจะไม่เท่าได้ยังไงก็มันเป็นรุ่นนี้ เห็นไหมครับแต่ตัวนี้เพื่อนอย่าทิ้งนะมีประโยชน์นะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม แบบนี้เราเอาไปทำงาน ดี ไอ วาย ทำวงจรประกอบเล่นได้เรามีแผ่นวงจรได้เป็นแผ่นปริ้นสองหน้าเนี่ยนะ ลายวงจรเราทำได้สองหน้าเลยตัวนี้อย่าทิ้งนะเก็บไว้ เราต้องมีอะไรสนุกสนานแน่ๆเลยทีนี้ อืม เห็นไหมได้ปริ้นมาสามแผ่นเลย นี่นี่ทองแดงหน้าหนึ่งนี่ทองแดงหน้าหนึ่งสนุกแน่ๆเลยเดี๋ยวทำงาน ดี ไอ วาย ต้องเล่นอะไรสนุกสนุกแน่ๆเลย ทีนี้ก็ได้ตัวนี้มานะ คิดว่ามันน่าจะทนทานกว่าตัวเก่าด้วยซ้ำไป แล้วก็ใส่เข้าไปเด้อเพื่อนเด้อ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ สุดยอด ใส่กัน เข้าไปแล้วมันก็โอเคเนี่ย มันจะเลื่อมเลื่อมตาหน่อยนะเพื่อนนะ เมื่อใส่เข้าไปโอ้สวยงามสวยงาม แจ๋วเลย มันก็สว่างดีนะครับนะสว่างดีมากเลยเนี่ยเหมาะสำหรับเอาไปทำเป็นไฟสปอตไลท์ได้ด้วยนะครับนะเพื่อนนะ สุดยอดจริงเลย แล้วทีนี้มันก็เสร็จแล้วนะเพื่อนนะ นี่มันก็ค่ำแล้วเนี่ยถึงมาถ่ายให้ดูว่ามันเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม ทำนานมากเลยเนี่ยเห็นไหมครับ แปดชั่วโมงเลยนะครับนะมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับนะเนี่ยเห็นไหม แปดชั่วโมงเลยเห็นไหม แม่มันสุดยอดเลยนะครับนะ เห็นไหมภาพมันก็ออกมาใสสวยงามมากเลยทีเดียวเชียวนะครับ แล้วผมทีนี้ผมก็นั่งดูฟ้าเลือบฟ้าร้องนะครับมันฝนตกนะครับเพื่อนนะ เห็นไหมครับ กว่าจะเสร็จได้ได้นี่หลบฝนไม่รู้จะหลบไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้มันยังตกอยู่นะครับนะต่อเนื่องมานี่สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> ต้องสุดยอดแน่แล้วภาพก็ออกมาก็สวยงามมากเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี มันโอ้เจ๋วเลย อ่าเห็นไหม มันมันก็มีแบบนี้นะครับเพื่อนๆมันมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย เวลาเราทำงานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมจะเล่าให้ฟัง เพื่อนเขาเข้าใจว่าอุปกรณ์ต่างๆที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้นี่ ช่างวิทย์มันจะซ่อมได้หมด ไม่ใช่นะครับมันมันไม่ใช่เลยนะครับนะ อะไรวะเนี่ย เออมันจะซ่อมได้ยังไงล่ะครับเนี่ย เนี่ยมันซ่อมไม่ได้ มันไม่ใช่ว่าโอ้ยมันเป็นอะไรอิเล็กทรอนิกส์แล้วมันจะเอามาซ่อมกันทั้งหมดมันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆมันเป็นอุปกรณ์เฉพาะนะครับนะ โอ้โห นี่ก็อืมว่ามันเป็นอะไรอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้ร้านซ่อมทีวีทั่วไปจะซ่อมได้โอ้โห ใครจะไปทำได้เพื่อนเอ้ย จะทำได้ยังไงวะเนี่ยฮะ เนี่ยซีพวกนี้มันก็เน่านะเพื่อนนะ อ่ามันเป็นของรถโตโยต้านะเพื่อนนะ เวลาไปใช้งานเนี่ยเวลาขับเวลาอะไรมันสะดุดอย่างเงี้ยนะครับดูซีมันด้วยซีมันเน่าแล้ว แล้วก็ซีเน่าซีพวกนี้มันเน่าพอมันเน่าแล้วมันก็ส่งผลถึงลายวงจรละลายเนี่ยเพื่อนนะ เอ่อน้ำกรดมันเป็นน้ำกรดหรือเปล่านะที่อยู่ในซีพวกนี้มันก็จะละลายลงไปเวลาถอดพวกนี้ยากหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นลายวงจรแบบสองหน้าอ่าเพื่อนต้องระวังด้วยนะครับนะบางทีเราถอดเราอะไรลายวงจรมันลอกนะครับนะ อ่าแล้วก็เวลาซ่อมเสร็จก็อย่าลืมในกรณีนี้ก็อย่าลืมเคลือบวงจรกลับคืนให้ลูกค้าด้วยนะครับส่วนมากซีมจะเน่านะมันหลายหลายปีนะครับนะหลายสิบปีแล้วพวกนี้เห็นไหมครับ แล้วทีนี้เนี่ย ไอ้พวกอะไหล่พวกนี้เนี่ยเวลามันเสียมานี่ลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่อะไหล่ทีวีอะไรทั่วไปนะครับนะพวกนี้มัน มันต้องสั่งจากเว็บไซต์นะครับเนี่ย ไปที่ร้านไปที่ร้านอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ลำบากนะครับ รวมไปถึงเพื่อนๆนะ พวกอะไรพวกนี้นะ ไม่ใช่ว่าซื้อ ไปซื้อแล้วเนี่ยมันไม่มีให้ทางร้านอะไรเขาหาเบอร์แทนให้ผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าทางร้านอะไรเขาไม่มีเวลามาหาให้เรานะเพื่อนนะ ไม่มีเวลามาหาให้เราเลยนะครับ ทีนี้เราก็ต้องหาเบอร์แทนไปเองนะครับ เวลาจะไปซื้อเนี่ย พวกอะไรอะไรต่างๆนะเวลาเช็คเห็นว่ามันมีอะไรตัวเสียพวกนี้นะเพื่อนนะ เพื่อนก็ไม่สามารถที่จะ หาได้เนี่ยก็ให้ร้านอะไรเขาหาให้ลำบากเหมือนกันนะเพราะว่าเขาคงไม่มีเวลาเราก็ต้องหาเบอร์แทนไปแต่ที่แน่ๆนะหาเบอร์แทนไปหลายเบอร์หน่อยนะครับ เนื่องจากว่าหาเบอร์แทนไปเบอร์เดียวอย่างเงี้ยถ้าทางร้านเขาไม่มีก็ยุ่งเหมือนกันนะครับ นะครับนี่อย่างเช่น C ตัวนี้นะครับนะ นี่มันเน่าแล้วเนี่ย C พวกนี้ใส่ใส่สองร้อยยี่สิบไมโครฟารัดสิบโวลต์มานะเวลาเพื่อนใส่ก็ต้องใส่สองร้อยยี่สิบไมโครสิบโวลต์แบบนี้นะเพื่อนนะ ไม่ใช่ว่าไปเอาสองร้อยยี่สิบไมโครสิบหกโวลต์ยี่สิบห้าโวลต์มาใส่มันใส่ได้จริงอะแต่ปัญหาของมันคือมันคุมไฟไม่อยู่ ถ้าไฟมันเกินเนี่ย C ตัวนี้มันจะดึงไฟไว้ อ่าทำหน้าที่เหมือนซีเนอร์ไดโอดเลยเว้ย แต่มันไม่ใช่นะมันจะดึงไว้มันจะดึงไว้เห็นไหมไอ้ไอ้ในในวงจรที่เขาบอกว่าไอ้ เอ่ออะไรวงจรจานดาวเทียมอ่ะ วงจรจานดาวเทียมไอ้ที่ที่มันเป็นภาคจ่ายไฟของจานดาวเทียมน่ะเห็นไหม เนี่ยเอาเอาสมมุติว่าเป็นเป็น switching แบบนี้เพื่อนนะ เขาใส่ สี่สิบ โวลต์มาเพื่อนต้องหาสิบโวลต์ให้ได้นะ เออถ้าหาไม่ได้จริงๆใส่ยี่สิบห้าโวลต์ตาย ฟังข่าวก็มีแต่โควิดโควิด รื้อออกหมดเลย น็อตก็เยอะๆนะครับ ไม่ได้การเลยผมเหนื่อยแล้วนะน็อตหลายแห่งอีหลีพี่น้องเอ้ย เพื่อสิจะเปลี่ยน แอล อี ดี ได้น็อตก็หลายอีหลีป่ะ น้ำข่างนี่กือหนึ่งนี่